สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณอีกคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของ ฮานอยเป็นจังใดเมื่อวานสายฮานอยแตกสนั่นหวั่นไหวบ่ แตกสนั่นหวั่นไหวบ่ผู้ใดใดผู้ใดตามของเลขลับนางฟ้าบ่น้อสาวน้อยคนสวยแตกสามรอบ สามตัวโต๊ดด้วยพ่อแม่พี่น้อง สามตัวโต๊ดพร้อม เห็นเพื่อนๆแนวในกลุ่มเนาะเพิ่น เสวนากันอยู่สัมมนาเรื่องตัวเลข เห็นของเลขลับนางฟ้าเข้าไป ที่วางแนวทางให้ทุกวันเนาะค่ะเนาะฮานอยจะมีกันทุกวัน ในกลุ่ม แล้วก็ลาวสามัคคีพ่อแม่พี่น้อง ของเลขลับนางฟ้าเข้าไป รอบพิเศษหนึ่งสี่สี่หนึ่งค่ะ แล้วก็มาแตกสามตัว รอบปกติ สามตัวแตก แล้วก็สองตัว แล้วก็แตกสองตัวล่างอีกพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ต่อด้วยรอบ วี ไอ พี สามรอบจุจุรอบ วี ไอ พี กับไปหนึ่งสี่สี่หนึ่งอีก เป็นจังใดเมื่อนี้ผู้ใดสิตามผู้ใดเจ็บหนักไปพักที่ห้าน้อยน้ำเหล็กลับนางฟ้าเด้อมื้อนี้เด้อ ใครเจ็บหนัก หมู่บ้านนี่มีเล่าพัฒนาเล่าสามัคคีกันผู้ใดเจ็บหนักไปพักที่ห้าน้อยมื้อนี้สี่โมงครึ่งห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งแล้วก็ทุ่มครึ่งเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของ เลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูดสี่น้อยถึงห้าน้อยหกกับแปดสองตัวสี่หาง หกเจ็ดหกแปด แปดเจ็ดแปดเก้าเบิ้ลจะเป็นหกหก แปดแปดสามตัวสามหาง หกแปดเจ็ด หกแปดเก้าหกหกแปด สองตัวเน้นสองหางเน้นที่แปดรูดที่แปดเน้นไปที่ แปดเจ็ดแปดเก้าสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวหกแปดเก้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เลขลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มพ่อแม่พี่น้องของเซียนหนุ่มก็เข้าก็ปังก็ผ่าน รอบเฉพาะจิตของเพิ่นแตกบนล่าง รอบเฉพาะจิตแตกบนล่างพ่อแม่พี่น้องแล้วต่อด้วยรอบกาชาดเจ็ดหกตรงตรง เมื่อนี้ผู้ใดเปลี่ยนแฟนคลับเซียนหนุ่มจับตามอง จับตามอง เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดสี่น้อยถึงห้าน้อย หกกับแปดอ้าวหกกับแปดมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง สองตัวสี่หางหกสี่หกห้าแปดสี่แปดห้าเบิ้ลจะเป็นหกหกแปดแปด สามตัวสามหาง หกแปดสี่หกแปดห้าหกหกแปดสองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ เน้นไปที่หกห้าแปด สี่สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวหกแปดสี่ แคปหน้าจอถ้าใครจะตาม ของเซียนหนุ่มแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ มาดาม มาดามคำนวณมาดามให้มือว่านนี่เข้าไป รอบ วี ไอ พี เด้อพ่อแม่พี่น้องรอบ วี ไอ พี เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็รอบเฉพาะจิตเจ็ดเจ็ด เข้าสองรอบเป็นจังใดมีภัยใดภัยตามของดารามาดามบ่ มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่พ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของดารามาดาม มาดามให้มื้อนี้รูดสี่นอยถึงห้านอย หกกับ หกเม็ดเดียว <laughs> ให้หกเม็ดเดียวให้เทียละเม็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องเก่งบ่พุ่นแล้วเก่งแต่ย่ำเข่าแล้วเนาะก็ธรรมดาพ่อแม่พี่น้อง คันย่ำเข่าก็ว่าเก่งซะแล้วคันย่ำบ่เข่าก็ว่าบ่เก่งก็ เว้าถูกต้องแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ อ่ะผู้ใดสิตามของดารามาดามมื้อนี้หกเม็ดเดียวสองตัวสี่หาง หกสี่หกห้าหกเจ็ด หกแปด เบิ้ลก็จะเป็นหกหกสามตัวสามหางหกหกเจ็ดหกหกแปดหกหกห้าสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่หก เจ็ดแล้วก็หกแปดแคปหน้าจอสามตัวเน้นสองหางหกหกเจ็ดหกหกแปดพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอแล้วไปต่อ แล้วจะเป็นของใครโอ้เข่าเด้นี่งวดงวดเมื่อวานนี่เนาะหก โอ้บ่แม่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเจ็ดเจ็ดตัวนี้โอ้ยเป็นลายแท้เจ้ามาดามติเพิ่นว่ากินยาบ่เขย่าขวดบ่ว่าซั่น เอฟ ซี ว่า กินยาบ่เขย่าขวดบ่มาดามว่าซั่นบ่แม่นดอกพ่อแม่พี่น้องสงสัยกินกาแฟบ่ส่งดี <laughs> บ่มีผู้ส่งให้บ่มีเวลาส่งกาแฟ สงสัยบ่มีเวลาส่งกาแฟกาแฟขอน กาแฟขอนก้นก็เลยเมากาแฟกันแม่นเอ้าแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัยของชอเชษชัยเข้าไป รอบกาชาดศูนย์เจ็ด ตรงๆแบบบ่ต้องกลับผู้ใดเป็นแฟนคลับหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อช่วงนี้กำลังรอขึ้นรอขึ้นแล้วพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเดินดีเด้ ความรอกำลังเงินผงาดแหละ ได้ลงเงินหน้าปก บ่อยกว่าเพื่อนอยู่ช่วงนี้ อ่ะชอเชษชัยให้มาวันนี้รูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อย ศูนย์กับสองสองตัวสี่หาง ศูนย์ห้าศูนย์หกสองห้าสองหกเบิ้ลจะเป็นศูนย์ศูนย์สองสองสามตัวสามหางศูนย์สองห้าศูนย์สองหกศูนย์ศูนย์สองสองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ศูนย์หกสองห้าสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว ศูนย์สองห้าอ้าวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบบุญขอบคุณ ซอเศษใช่เจ็ดเสี้ยนดังเนาะ เจ็ดเสี้ยนแปดเสี้ยนขอบบุญขอบคุณหลายๆห้าลังเทียลืมขอบคุณเพิ่นได้พ่อแม่พี่น้อง อันกินกาแฟบ่เขย่าคือว่าหั่นล่ะกินกาแฟส่งบ่คักผู้ใดว่างมาส่งกาแฟให้แหน่เด้อ ผู้ใดว่างมามา รับสมัครส่งกาแฟ รับสมัครอัน บริการมาส่งกาแฟให้แหน่ สิพาไปเที่ยวรอบโลกไปเที่ยวอันฮานอยนี่ อ้าวเลขมีที่มา เลขมีที่มาเมื่อวานเข้าไปที่หนึ่งสามตรงๆพ่อแม่พี่น้องรอบปกตินะคะเอ้าเป็นหยังนอบาทนี่คือสิหนีจากกันพัดลมพ่อแม่พี่น้อง ห่อนแห้งคันบ่เปิดก็ได้ เข้าไปตรงๆเข้าตัวเน้นตัวเจาะมื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับเลขมีที่มา จับตามองเลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อย สองกับสี่สองตัวสี่หางสองสามสองสี่สี่สามสี่ห้าเบิ้ลจะเป็นสองสองสี่สี่ สามตัวสามหาง สองสี่ห้าสองสี่ สองสี่สามสองสี่ห้าสองสองสี่สองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่สองสามสองสี่ แล้วก็สี่สามสามตัวเน้นหางเดียวสองสี่สามแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มา แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของล็อกจิกพารวยพ่อแม่พี่น้อง ล็อกจิกพารวย ล็อกจิกพารวยให้หมู่ว่านนี่เข้าไป ห้าสาม เข้าตัวเน้นตัวเจาะรอบปกตินะคะ อ้าวมื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับล็อกจิกพารวยขยับมาล็อกจิกพารวยให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอย หกกับแปดสองตัวสี่หางหกเจ็ดหกแปด แปดเจ็ดแปดเก้าเบิ้ลจะเป็นหกหก แปดแปดสามตัวสามหาง หกแปดเจ็ดหกแปดเก้าหกหกแปดสองตัวเน้นสองหางเน้นที่แปดรูดที่แปดเน้นไปที่แปดเจ็ด แปดเก้าสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว หกแปด เจ็ด แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของล็อกจิกพารวยแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซองสุวรรณของซองสุวรรณกับไปรอบพิเศษ ที่สามสามเด้อพ่อแม่พี่น้องรอบพิเศษไปที่สามสามมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ ไผสิไปกับซองสุวรรณเตรียมตัวแคปหน้าจอซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด สี่นอยถึงห้านอย แปดกับศูนย์สองตัวสี่หาง สองตัวก็จะมีแปดสี่แปดห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้า เบิ้ลก็จะเป็นแปดแปดศูนย์ศูนย์สามตัวสามหาง ศูนย์แปดโอ้สี่แปดแปดศูนย์สี่แปดศูนย์ห้าแปดแปดศูนย์สองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่แปดห้าศูนย์สี่ สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวแปดศูนย์สี่เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ ซองสุวรรณ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของแมวน้อยนำโชคเด้อค่ะ ของแมวน้อยนำโชคต้องกราบขอโทษขออภัยบ่ผ่านเนาะมาดามว่ามันเบิ่งคักอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้าคันของเพิ่นผ่านก็คอมเมนต์มาเด้อเด้อ อันหามาดามจดตกเนาะ แมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้รูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วยสามกับแปด แปดกับสาม สองตัวสี่หาง แปดหนึ่ง แปดสี่ สามศูนย์ สามเก้าตัวกันจะเป็นสาม แปดสามเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตัวกันจะเป็นแปดสาม สามตัวสองหาง สองแปดสี่สองสาม ศูนย์ แคปหน้าจอถ้าใครจะตาม แมวน้อยนำโชคสองตัวเน้นสามหางเน้นไปที่แปดหนึ่ง แปดสี่ สามศูนย์สามตัวเน้นหมดทั้งสองหางพ่อแม่พี่น้องเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของแมวน้อยนำโชคกราบขอบคุญขอบคุณแมวน้อยนำโชคที่ให้ตัวเลขแนวทางมาบ้างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะฮานอยคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ